นี่ครับ ต้นมะเขือเทศครับสวยมาก นะครับนี่ครับ ตอนนั้นต้นเล็กๆอยู่ตอนนี้โตแล้วครับผมเริ่มโตแล้วเนาะ เออไม่ถึงอาทิตย์เลยครับโตไวมากอันนี้ก็ต้นพริกของลุงเขา นี่ครับ ดูคุณลุงขยันมากครับ <laughs> ดูคุณลุงขยันมากคุณลุงก็ทำงาน อันนี้ก็ต้นใน ถั่วเขียวนี่ถั่วลันเตาครับเป็นถั่วลันเตานะไม่ใช่ถั่วเขียว นี่ถั่วลันเตาเนาะ นี่ครับ เป็นถั่วลันเตาตรงนี้เป็นถั่วลันเตาครับ นี่ครับสวยมากครับแปลงผักของ ที่คุณลุงเขาทำอยู่เนาะ อันนี้อันนี้ใช่ครับ อันนี้นี่ถั่วเขียว เนี่ยถั่วเขียวครับ ตัวนี้ถั่วเขียว ยาวไปนู่นครับมีเยอะครับข้างในนู่นอีกเยอะครับของลุงเขา นี่เป็นถั่วลันเตา นี่ครับดูคุณลุงตา <laughs> คุณลุงจ้าเลยกูด <laughs> คุณลุงขยันนะคุณลุงอ่ะ จะทำอย่างนี้ของแกทุกปีนะครับผม เออจะทำอย่างนี้ทุกปีนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ ขอบคุณครับ มาดูแปลงผักสวยๆกับไข่นุ้ยนะครับ